และนี่คือ 6 ปริศนารอยกระสุน มีรอยกระสุน 3 รอยบนกำแพง คุณรู้หรือไม่ว่ารอยกระสุนไหนถูกยิงก่อนเป็นรอยแรก เพื่อนบ้านขี้ขโมย สรุปแล้วเพื่อนบ้านคนไหนโกหกตอนนี้มีบ้านอยู่ 3 หลังนะ ทุกหลังเนี่ยเป็นผู้ต้องสงสัยทั้งหมดเลย สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เราจะตอบคำถามปริศนา 6 ข้อปัญหาเชาว์ช่วยในการให้เราเนี่ยมีไหวพริบในการคิดไงช่างสังเกต 6 คำถามนักสืบ ข้อที่ 1 แหกคุก มีนักโทษ 3 คนพยายามที่จะหลบหนีออกจากคุก พวกเขาพยายามเหยียบไหล่ต่อกันขึ้นไปจนเหลืออีกไม่กี่นิ้วจะถึงหน้าต่าง ถามว่าพวกเขาควรทำอย่างไรถึงจะหนีออกจากคุกนี้ได้ ตอนนี้มีอยู่ 3 คนในภาพ มีคนที่กำลังเอื้อมมืออยู่ 1 คน คนที่เกาะ คนที่ 2 แล้วก็คนสุดท้ายนี่คนอาจจะสูงที่สุด ตอนนี้เขากำลังเหยียบไหล่อยู่ใช่ไหมล่ะ เขาเหลือแค่ประมาณแค่ไม่กี่นิ้วเท่านั้นน่ะ เขาจะถึงหน้าต่างอยู่แล้ว ผมขอสันนิษฐานข้อหนึ่งก็อาจจะกระโดด คนสุดท้ายก็อาจจะกระโดดก็ได้ มีสิทธิ์ที่จะกระโดดแล้วก็จับลงมา แต่ว่ามันมีความเสี่ยงไหมล่ะ ถ้าเกิดกระโดดพลาดแต่มันเหลือไม่กี่นิ้วก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะกระโดดถึง หรือว่าเขาอาจจะเอื้อมคนที่อยู่คนที่หนึ่งอาจจะยืดสมมติราขาเราใช่ไหมผมยืนอย่างเงี้ยอาจจะยืดขาไงอาจทำให้สูงขึ้นหรือเปล่า อันนี้ก็มีสิทธิ์เหมือนกัน อีกข้อหนึ่งสุดท้ายเลยเขาอาจจะเหยียบหัว มีความเป็นไปได้ไหมถ้าสมมติเหยียบหัวเงี้ยก็อาจจะต่อจากเหยียบหัวไป ก็อาจจะมีสิทธิ์ที่ทำให้สูงขึ้นได้เยอะเลยนะ จากไหล่ถึงหัว จากไหล่ถึงหัว ผมขอสามที่ถามสามนี้ ข้อหนึ่งเนี่ยไม่สามารถกระโดดได้หรอกอาจจะทำให้คนที่อยู่ข้างล่างเนี่ยตกลงมาได้ อย่างสมมติผมคนแรกกระโดดใช่ไหมอาจจะมีแรงส่งจากคนเนี้ยโดนดันออกไปทำให้ร่วงมีสิทธิ์แล้วคนนี้อาจจะถึงก็จริงแต่ว่าคนนี้อาจจะเจ็บตัวอาจจะไม่ได้เหมือนกัน ข้อที่2เนี่ยการยืดขาเนี่ยคนนี้ยืดได้ก็จริง แต่ว่าคนเนี้ยเขาเหยียบจากไหล่ไงมันมีพื้นที่แคบถ้ายืดอีกอาจจะมีการพลิกลื่นก็เป็นไปได้เหมือนกัน ข้อที่3เนี่ยถ้าเกิดคอไม่แข็งพอนะก็มีสิทธิ์ที่จะอันตรายได้เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะเป็นข้อที่3ผมเดาว่าเขาเหยียบหัวขึ้นไปทำให้เพิ่มระยะในการยืดความสูงมากขึ้นทำให้เขาปีนออกจากหน้าต่างนี้ได้ ข้อนี้ผมตอบเหยียบหัว รอยกระสุน มีรอยกระสุน 3 รอยบนกำแพง คุณรู้หรือไม่ว่ารอยกระสุนไหนถูกยิงก่อนเป็นรอยแรก ในภาพเนี่ยมันมีผู้ชายคนหนึ่งหัวขณะกำลังวางแอปเปิลอยู่ แต่เขายิงไม่โดนเลยนะ ไปยิงโดนกำแพงทั้งหมดเลย รอยไหนเป็นรอยแรกของกระสุน กระสุนเนี่ยเวลายิงไม่ใช่ไหมมันจะพุ่งตรงชนกับสิ่งนี้แล้วก็ทะลุออกมากำแพงเนี่ยพอเวลามันโดนอะไรแตกใช่ไหมมันก็จะมีรอยร้าวออกมามากขึ้น แต่ว่าเราจะดูได้อย่างไรมีรอยหนึ่งอาจจะไม่ได้ใหญ่มาก มีรอยแตกอยู่นะ แต่ว่ารอยแตกนี้มันมีรอยแตกที่2ด้วย ซึ่งรอยแตกที่2เนี่ยมันใหญ่แผ่วงกว้างออกไป แล้วอันที่3เนี่ยมันดูแคบกว่านะ อาจจะเป็นกระสุนที่เฉียดไปวะ อาจจะทำให้แรงกระสุนมันน้อยลง แต่มันก็ไม่เกี่ยว ซึ่งไอตัวใยแมงมุมเนี่ยทับกันกับอันที่2เฮ้ยหรืออาจจะเป็นไปได้ ถ้าสมมุติถ้าพื้นมันแตกแล้วเนี่ยรอยที่ยิงต่อไปเนี่ยอาจจะแตกไม่ถึงรอยที่พื้นต่อ อย่างเช่นที่2เนี่ยยิงมาปักกึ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 กรอยที่1ปุ้ง แล้วมันไม่ทำให้พื้นมันแตกต่อ อาจจะมีความเป็นไปได้หรือเปล่า ถ้ารอยที่1เป็นรอยแรกอาจจะทำให้แตกไกลกว่านี้เนี่ยเห็นว่ามันโดนรอยที่2เนี่ยบังหมดเลย อันนี้ก็เหมือนกันเห็นป่ะรอยที่3ก็โดนรอยที่2บังนี่หายหมดเลยแบบมันก็แตกแขนงออกไป เพราะงั้นแล้วเนี่ยรอยที่2ยิง เพื่อนบ้านขี้ขโมยหนึ่งในเพื่อนบ้านของคุณได้ขโมยของคุณไปเมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้วแต่เพื่อนบ้านทั้ง3คนต่างยืนยันว่าพวกเขาเนี่ยอยู่ที่บ้านตอนเกิดเรื่องสรุปแล้วเพื่อนบ้านคนไหนโกหกตอนนี้มีบ้านอยู่3หลังนะทุกหลังเนี่ยเป็นผู้ต้องสงสัยทั้งหมดเลยตอนนี้ฝนตกอยู่ด้วยหนักมากมีรถอยู่3คันสีแดงสีม่วงสีเขียวบ้านหลังนี้มีต้นไม้ต้นเดียวบ้านหลังนี้มีต้นไม้เป็นพุ่มส่วนบ้านหลังนี้ไม่มีต้นไม้เลยข้อแปลกก็คือหลังคากับรถสีเขียวเหมือนกันอันนี้ก็ชอบเหมือนกันนะสีแดงทั้งบ้านเลยส่วนอันนี้แปลกๆหน่อยเป็นสีฟ้ากับสีม่วงซึ่งรถ3คันเนี่ยจอดเข้าหน้าเหมือนกันหมดเลยและหน้าเดียวกันหมดเลยนะแล้วก็ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยยกเว้นแค่ต้นไม้กับหลังคาสีประตูหน้าต่างก็คนละที่ด้วยแต่ว่าลองคิดดูนะทุกคนครับเวลารถเนี่ยจอดนานๆเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเวลาฝนตกหมาไปนอนหมามันจะไปนอนใต้รถเพราะมันไม่เปียกเฮ้ย ผมคิดนี้ดีไหมแต่ว่าเพื่อนบ้านไหนล่ะโกหกที่ขโมยของคุณไปเรามาดูกันก่อนเลยครับคันสีแดงมีความเป็นไปได้เพราะว่ามีแอ่งน้ำอยู่ตรงนี้คันที่2ล่ะตรงนี้อาจจะเป็นแอ่งน้ำอีกหนึ่งแอ่งผมขอตัดก่อนตัดคันสีเขียวก่อนเพราะว่าคันสีเขียวข้างล่างแห้งแห้งจริงๆนี่ดูดิเห็นว่ารอยแห้งและนี่ก็คือรอยแห้งของเขาเหมือนกันเพราะงั้นแล้วเนี่ยคันสีแดงเป็นคนโกหก ขโมยในคาเฟ่เมื่อ10 นาทีก่อนมีใครบางคนขโมยเงินในคาเฟ่ที่มีเพียงหนึ่งเดียวบนชายหาดไปแต่ทุกคนอ้างว่าไม่ได้อยู่ในคาเฟ่เลยในช่วง10 นาทีที่ผ่านมาแต่ที่แน่ๆขโมยคือ1ใน4คนนี้แล้วใครล่ะที่ขโมยอันนี้คือคาเฟ่ไอศครีมนะครับในภาพเนี่ยมันมีเด็กผู้หญิงถือลูกโป่งผู้ชายถือไอติมผู้หญิงถือโทรศัพท์แล้วก็เด็กผู้ชายถือ fidget spinner มีเรือใบอยู่ข้างหลังสีเขียวมีทะเลทรายเขาว่าอ้างว่าไม่ได้อยู่ในคาเฟ่ในช่วง10 นาทีนะเราจะรู้ได้อย่างไรล่ะจากภาพนี้เฮ้ยเดี๋ยวนะมีคนเดียวที่ซื้อไอศครีมล่ะแล้วคนอื่นทำไมเขาไม่ซื้อล่ะถ้า10 นาทีก่อนก็อาจจะมีความเป็นไปได้ระหว่างว่าเฮ้ยทำไมปากเขาหายไปวะเรื่องพิสดารหรือว่าเขาเป็นโจรเขาก็เลยปากหายเอาคนที่หนึ่งแล้วกันผมขอสันนิษฐานคนที่หนึ่งว่าเด็กคนนี้เพิ่งมาหรือเปล่าเพราะหนึ่งเลยเนี่ยแถวนี้เขาไม่ได้ขายลูกโป่งหรืออาจจะไปเดินซื้อลูกโป่งแถวอื่นก็ได้เพิ่มความเป็นไปได้นะคนที่สองเนี่ยเพิ่งกินไอศครีมเลยจากร้านคาเฟ่นี้ด้วยเขาก็อยู่ใกล้ชิดกับคาเฟ่ขอเก็บไว้ก่อนคนที่3เล่นมือถืออยู่เหรอก็ไม่รู้นะทุกคนมันมีความข้อสันนิษฐานอะไรได้เลยคือเขาเล่นมือถืออยู่ไงคนสุดท้ายเนี่ยเป็นเด็กผู้ชายเล่น fidget spinner ก็ไม่มีข้อสันนิษฐานอะไรนะอ่ะอย่างนี้แล้วกันเขาบอกว่าทุกคนเนี่ยอ้างว่าไม่ได้อยู่ในคาเฟ่เลยในช่วง10 นาทีที่ผ่านมาแล้วไอติมมันไม่ละลายได้ไง10 นาทีเนี่ยแล้วอยู่บนชายหาดไอติมมันก็ต้องมีสีละลายเพราะงั้นแล้วผู้ชายคนเนี่ยที่เป็นคนถือไอศครีมเนี่ยเป็นคนโกหกแค่แป๊บเดียวมันก็ละลายแล้วเพราะมันเป็นร้อนผู้ชายคนเนี่ยเป็นคนโกหกแน่นอน ระเบิดเวลา มีระเบิดเวลาตั้งอยู่พร้อมกับสายสีเขียวสีแดงและนาฬิกาที่นับถอยหลังคำถามคือเมื่อไหร่ระเบิดนี้ถึงจะระเบิดมันง่ายป่ะวะ2 นาที 35 วินาทีไหมแต่ว่าเดี๋ยวก่อนมันดูง่ายไปป่ะเขาคงไม่มาถามหรอกมันต้องมีอะไรพิเศษเฮ้ยเดี๋ยวนะเหมือนเห็นอะไรแวบๆอันนี้มีสายสีเขียว1เส้นสายสีแดง1เส้นเป็นตัวจับเวลาระเบิดมีระเบิดอยู่5ก้อนมัดด้วยเชือกสีดำเอาตรงนะถ้าผมตอบ2นาที35วินาทีเนี่ยมันดูง่ายเลยป่ะใครๆเขาก็ตอบได้ป่ะเวลาเขาจะจุดระเบิดเนี่ยเขาต้องมีสายจากอะไรสักแห่งหนึ่งออกมาจากระเบิดและทำไมอันนี้มันไม่มีเลยแล้วอยู่ข้างหลังข้างหลังมันก็ไม่เป็นไปไม่ได้เพราะว่าถ้าเขาจะจุดระเบิดมันต้องมีสายออกมาจากหัวทั้งหมดเลยนะคำถามข้อเนี่ยไม่ระเบิดเลยเพราะว่าสายนั้นโดนตัดไปแล้วเชือกมันขาดออกจากกันนะทุกคนระเบิดจะไม่ทำงานเลย ใครไม่เข้าพวกหนึ่งในคนร้ายซ่อนตัวอยู่ภายใต้ชุดแฟนซีในปาร์ตี้นี้แต่ใครล่ะที่เป็นคนร้ายกันแน่มีตัวกบถือแก้วไวน์อยู่แบ็กแมนถือแก้วไวน์เหมือนกันแก้วเล็กหน่อยแล้วก็มีมาริโอถือแก้วเล็กเหมือนกันอันนี้ก็เป็นซูเปอร์แมนนะข้อนี้ make sense อยู่คนเนี้ยฮีโร่ ฮีโร่กบฮีโร่หมูในนี้งานแฟนซีนะทุกคนซึ่งทุกคนเนี่ยก็สามารถแต่งตัวมาแบบปาร์ตี้อะไรอย่างงี้ก็ได้ใช่ไหมล่ะมาริโอก็มีหนวดถูกแล้วมีหมวกของเขาถูกแล้วปกติแบ็กแมนเนี่ยถูกเหมือนกันกบด้วยทำไมกบเขาถึงคุมหน้าซูเปอร์แมน Angry Bird ขอสันนิษฐานแล้วกันนะว่าคิดว่าคนที่เป็น Angry Bird เป็นคนร้ายเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยในเรื่องซูเปอร์แมนจะไม่สวมหมวกเปิดเผยตัวเพื่อแฟนเขามาเห็นแค่ใส่แว่นเขาก็ลืมแล้วว่ามึงเป็นใครแล้วพอเขาจะแต่งตัวเขาก็มีตะงอยตรงนี้ออกมาหลังจากนั้นเขาก็นั่นใครอ่ะนั่นใครอ่ะ แล้วแบบมึงแค่มีตะงอยแล้วเฮียกูจำไม่ได้อะแต่ว่าพอเวลามึงเสร็จงานปุ๊บมึงใส่แว่นเนี้ยปุ๊บคลาร์กเคนผมเดาว่าคนที่สวมหมวก Angry Bird เป็นคนร้ายเพราะว่าเขาปิดบังตัวเองแถมนะน้ำในแท้งไหนจะเต็มก่อนเป็นอันดับแรกน้ำเนี่ยจะไหลจากสูงลงสู่ที่ต่ำข้อที่1เนี่ยผมตัดไปก่อนเลยเพราะว่าเมื่อเวลาน้ำมันไหลลงมาใช่ไหมน้ำจากแท้งเนี่ยมันก็จะโดนดูดออกไปก็ส่งไปให้แท้ง2แท้ง2ก็ส่งไปให้แท้ง3แท้ง3เนี่ยก็จะสูดโดนลงมาแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บส่งมาให้แท้ง4พอเวลาเราเติมน้ำใช่ไหมถ้าเป็นกรวยอย่างเงี้ยกรวยที่มันเป็นตัวยูใช่ไหมเมื่อเวลาน้ำมันเติมเข้าไปอ่ะน้ำมันจะมีระดับเท่ากันเมื่อเราเอียงกรวยอย่างเงี้ยป่ะยังไงน้ำก็จะเท่ากันผมขอตอบว่าแท้งที่3ถ้าแท้ง3มันเต็มแล้วเนี่ยน้ำก็จะส่งไปถึงแท้ง4ได้ง่ายขึ้นเรามาลองดูเฉลยกัน ข้อที่1เลยเนี่ยสลับให้นักโทษตัวสูงที่สุดปีนขึ้นไปอยู่บนยอดเพราะเขามีแขนที่ยาวที่สุดและจะสามารถเอื้อมถึงหน้าต่างได้ไอ้เฮียจริงด้วยว่า แต่เขาก็ถูกนะเพราะว่าอันนี้มันกระโดดได้ก็จริงเว้ยแต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงว่าคนที่สูงที่สุดเนี่ยเขาก็จะมีความแขนเขายาวที่สุดช่วงตรงเนี้ยเขาไม่ได้ใช้เลยเขาใช้แค่ช่วงตัวซึ่งถ้าคนที่สูงเนี่ยแขนเขายาวสุดเขาก็สามารถเอื้อมถึงได้กว่าคนตัวเล็กสุดผิดอีกแล้วรอยกระสุนหมายเลข2ถูกยิงก่อนเพราะรอยแตกจากกระสุนหมายเลข1และหมายเลข3เนี่ยอยู่ที่รอยแตกจากกระสุนหมายเลข2เห็นไหมถูกด้วย เพราะว่ารอยแตกที่1กับที่3เนี่ยยังไงมันก็ติดหมายเลข2คนที่อาศัยอยู่บ้านด้านซ้ายโกหกพื้นใต้รถสีม่วงและสีเขียวแห้งแสดงว่ารถจอดอยู่ ฉลาดขึ้น 10% Very good ข้อต่อไปครับผมขโมยคือชายที่ถือไอศครีมเพราะเขาซื้อมันในคาเฟ่มานานกว่า10นาทีไอศครีมจะต้องละลายหมดแล้ว ถูกด้วยเฮียทะเลที่มันร้อนเพราะว่ามันจะมีทรายไอทรายเนี่ยมันจะสะท้อนแสงพอเวลามันโดนแดดใช่ไหมแสงมันตกกระทบกับหินอีกตีเข้าตัวเราทำไมมันดำกว่าปกติเพราะโดนแดด2รอบไงอาจจะทำให้ไอติมละลายเร็วกว่า10นาทีด้วยซ้ำข้อ5ไม่ระเบิดเพราะไม่มีสายไหนเชื่อมต่อกับระเบิดเลยสักเส้นนี่ คุณคือผู้ถูกเลือก เย้คำถามข้อนี้มันหลอกได้ดี ตอนนี้ผมถูกกี่ข้อละ4ข้อนะข้อที่1ผมผิดนะข้อที่6คนร้ายคือชายที่อยู่ริมขวาสุดเพราะเขาเป็นเพียงคนเดียวที่ไม่ได้เตรียมชุดสำหรับงานปาร์ตี้และใส่อะไรก็ตามที่เขาพบปนๆกันเขาไม่ได้เตรียมมาเลยเพราะว่ากบคนนี้ก็สีน้ำเงินนะถูกแบ็คแมนนี่ถูกอันนี้ก็ถูกซุปเปอร์แมนเขาไม่ได้ใส่หน้ากากอยู่แล้วไงมันก็เลยเป็นข้อสงสัยว่าคนนี้อาจจะเป็นผู้ร้ายที่พรางตัวออกมาข้อแถมนะน้ำจะเต็มแท้งที่3และ4ก่อนพร้อมๆกัน เอาเหรอ น้ำจะไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำเวลาน้ำมันไหลลงมาเมื่อมันเต็มตรงแท้งนี้แล้วเนี่ยตรงนี้มันต่อไปใช่ไหมมันจะเท่ากันซึ่งทำให้ระนาบตรงเนี้ยถ้าสมมติที่4เต็มนะปุ๊บที่3เต็มที่2ก็อยู่ตรงนี้ ทำไมกูคิดไม่ได้วะเกือบถูกหมดแล้วเกือบผิดข้อเดียวผิด2ข้อ ชอบผมครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ็ดแล้วด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นยังไงเนี่ยไปติดตามด้วยคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม